ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official นะคะ ก่อนจะทำงาน ก่อนสิเฮ็ดงานพี่น้อง เดี๋ยวเช็ดหน้า แต่งหน้าทาตาหน่อยหนึ่งเด้อ ขออนุญาต ขออนุญาตนะคะ เช็ดหน้าทำความสะอาดหน้าทาแป้งจักหน่อยหนึ่งหน้าสดให้ หน้าสดจริงๆนะคะ จากโมงจากยามเหรอหึ มื้อเช้าตอนไลฟ์สดมีฝรั่งเพิ่นมา น่าจะเป็นผู้หญิงนั่นล่ะ เพิ่นสนใจการเปียผม เพิ่นว่าเบิ่งย้อนมาอันสี่สัปดาห์ที่แล้ว แม่ใหญ่ใหม่เปียผมอันเย็บผ้าเพิ่นเลยสนใจซั้นเดะ ก็เลยว่าอีไปเฮ็ดคลิป ทำคลิปแบบเต็มเปียผม ซอยเพิ่นเพื่อหาสงสัยสิเพิ่นสิเป็นยะช่างเย็บผ้าหรือจั่งใดบ่รู้ ก็เลย เดี๋ยวแต่งหน้าจักหน่อยแล้วก็สิออกไปหาช่างเสริมสวย ว่าเป็นคนอเมริกาว่าซั้น ครีมรองพื้น มีแล้วแต่ แต่ว่า แต่ว่า อันนี้มันครีมหยังน้อนี่เนาะ เป็นซีรั่มของเกาหลี หกสิบเอ็ดแล้วก็ยังบ่อยากเฒ่าหรอกพี่น้อง อีกสองเดือนละหกสิบปีเต็ม หกสิบเอ็ดย่าง วันที่หนึ่งมกราก็จะได้หกสิบเอ็ดปีค่ะ บ่แห้งเบิดแล้วบ่ ทาหูนะมันจั่งบ่ลอก ทาหูทาคอมันจะได้ไม่ลอยค่ะ ลอยโดดเด่นอยู่แต่ข้างหูดำปี๋ๆก็บ่ไหวเดะเนาะ มีลิปสติกแล้วพี่น้อง โอเคนะคะ โอเคบ่ โอเค เรียบร้อย